และที่เห็นก็คือเป็นคุณไผ่ดาวดินนะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้แล้วนะครับ อย่างที่ผมนำเรียนกับท่านผู้ชมหลังจากนี้ก็ต้องติดตามว่าจะนำตัวไป สถานีตำรวจไหนหรือว่าควบคุมตัวไว้ที่ส่วนไหนนะครับ นี่ก็คือการนำตัวคุณไผ่ดาวดิน ขณะที่คุณไผ่นะครับก็ยังท่องบทกวีของคุณวิสาคัญทัพตลอดเวลาที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับนั่นก็คือบทกวี ที่กล่าวว่าไม่มีอำนาจใดในโลกล่าผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไปนะครับแล้วก็อีกท่อนหนึ่งคุณไผ่ก็ท่องต่อเนื่องกันไปจนถึงห่วงเวลาที่ขึ้นรถ ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามเกี่ยวแขนกันเพื่อที่จะ ไม่ให้มวลชนเข้าไปยื้อแย่งตัว